สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natti Paa ค่ะ วันนี้นะคะเนจะมาแชร์วิธีการปรับแต่งหน้าช่อง YouTube ของเราง่ายๆค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเนนะคะจะเปิดหน้าช่องของเนให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าหน้าช่องของเนเนี่ยมันเป็นหน้าตายังไงนะคะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาช่องของเนนะคะ ที่เนมีการปรับแต่งช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีวิดีโอแนะนำนะคะ มีรายการอัปโหลดยอดนิยม หรือว่าการอัปโหลดวิดีโอของเนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เนจะมาแชร์วิธีการขั้นตอนการปรับแต่งหน้าช่องตรงนี้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เนจะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนขออนุญาตใช้เวลาในการปรับแต่งนะคะ แล้วก็ลบตัวข้อมูลของเนอันเดิมเนี่ยออกก่อนนะคะ จากนั้นเนก็จะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าหลังจากที่เนลบออกไปหมดแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เนลบข้อมูลที่เนทำการปรับแต่งช่องไปหมดแล้วนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆคือไม่มีอะไรโชว์เลยนะคะ ว่างเปล่าเลยค่ะ จากนั้นนะคะ วิธีการก็คือคลิกที่คำว่าปรับแต่งช่องค่ะเพื่อนๆรอนิดนึงนะคะ ช้าเหมือนเดิมค่ะ อินเทอร์เน็ตบ้านเน พอเข้ามาหน้าจอนี้แล้วนะคะ ส่วนบนสุดจะเป็นคำว่า Spotlight Video ค่ะ ซึ่งจะแยกเป็น 2 วิดีโอนะคะ ด้านบนสุดเป็นวิดีโอที่แนะนำสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีการติดตามเรานะคะ คือเข้ามาดูเราครั้งแรกเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นวิดีโอที่เพื่อนๆเนี่ยมีการติดตามเราแล้วนะคะ แล้วกลับมาจะเห็นเป็นวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งซึ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ หมายถึงว่าคนละวิดีโอนะคะ วิธีการกดคำว่าเพิ่มค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรามาตรงนี้นะคะ แล้วเราเห็นว่าวิดีโอที่เราอยากจะเพิ่มเนี่ย มันอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนหาได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกที่วิดีโอนั้นๆได้เลยนะคะ แต่ปรากฏว่าในหน้านี้ค่ะ มันเป็นวิดีโอที่ไม่ใช่วิดีโอที่เนอยากจะแนะนำนะคะ เนก็เลยต้องเลื่อนไปพิมพ์ค้นหาชื่อด้านบนนะคะ วิธีการทำเพื่อนหาไม่เจอเนาะ ก็พิมพ์ชื่อวิดีโอของเราอะค่ะคำหนึ่งก็ได้เป็นคำสั้นๆ เช่นเนพิมพ์คำว่าแปลแบบนี้นะคะ มันก็จะมีให้เนเลือก2อัน เนก็จะเลือกเป็นแปลภาษาหน้าเว็บนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วในส่วนของวิดีโอแนะนำสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ติดตามนะคะ จากนั้นก็ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ วิธีการเหมือนกันเลยค่ะ เพื่อนๆเลื่อนหาหรือว่าก็พิมพ์ชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะ เนก็จะเลือกเป็นตัวโหลดเพลงฟรีนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนๆที่ติดตามเนเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนๆ YouTube เหมือนกันเนาะ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆตรงนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของวิดีโอก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำต่อตรงส่วนที่แสดงค่ะ วิธีการเหมือนกันค่ะ คลิกคำว่าเพิ่มส่วนนะคะ จากนั้นก็เลือกวิดีโอที่เพื่อนๆอยากให้โชว์ เดี๋ยวเนจะเลือกวิดีโอที่เป็นวิดีโอยอดนิยมนะคะ ให้อยู่ด้านบนสุดนะคะ จากนั้นก็คลิกเพิ่มส่วนอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มหลายๆอันก็คลิกเพิ่มส่วนแบบนี้ค่ะ ไป เรื่อยๆนะคะ ตัวเนเองก็จะเพิ่มวิดีโอที่เนอัปโหลดด้วยนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวดูว่าจะเพิ่มวิดีโอสั้นนะคะ เข้าไปอีก เนมองว่าเอาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเพิ่มตัว playlist ที่เนสร้างเนี่ยไปด้วยอีกอันนึงแล้วกันค่ะ เราก็เลื่อนมาหาตรงคำว่า playlist ที่สร้างนะคะ แล้วก็คลิกเลยค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ในส่วนที่จะแสดงเนี่ยเรามีอยู่ 4 อย่างแล้วนะคะ ก็คือมีวิดีโอยอดนิยม วิดีโอที่อัปโหลด คลิปสั้น แล้วก็ playlist ที่สร้างค่ะ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถเพิ่มช่องเด่นได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมีช่องมากกว่า 1 ช่องนะคะ ซึ่งการเพิ่มช่องเด่นเนี่ยเนมีทำคลิปไว้แล้วนะคะ จากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็คลิกคำว่าเผยแพร่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเนจะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปที่หน้าช่องหลักของเนค่ะ แล้วเนจะทำการ refresh หนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเป็นการอัปเดตหน้าเว็บไซต์หน้านี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ หน้าช่องของเนก็มีวิดีโอแนะนำนะคะ มีคลิปยอดนิยม มีคลิปสั้น แล้วก็มีตัว playlist ที่เนสร้างนะคะ เป็นวิธีการปรับแต่งช่องของเราง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปในช่องของเนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน